แหย่ไม่ได้ตอนที่60หลังจากหมดฤดูใบไม้ร่วง พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ปกติก็ต้องเลื่อนไปอีก2 วัน แสดงว่ายังเหลืออีก3 วัน แม่ข้าตายหมดแล้วเหรอ ข้าเป็นคนทำแผลเจ้าเองละ เอ๊ะ องค์ชายตัวสั่นนี่ ไม่มีทางช่วยองค์ชายได้แล้วเหรอ ไม่ก็ให้ฮ่องเต้ถอนคำบัญชา ยาก วันนี้ตอนเช้าองค์รัชทายาทและองค์ชายสองเห็นด้วยกับการประหารชีวิตขององค์ชาย แล้วใต้เท้าคนอื่นล่ะ องค์ชายเป็นที่รักใคร่ของใต้เท้าคนอื่นไม่ใช่หรือ ไม่ช่วยองค์ชายล่ะ ไม่มีใต้เท้าสักคนเลยเหรอ ลอบฆ่าองค์รัชทายาทน่ะ มันเป็นความผิดร้ายแรงรู้ไหม หากใครเข้าไปช่วยก็คงซวยกันทั้งนั้น แต่ว่า ในวังไม่มีใครน่าไว้ใจกันสักคน ไม่มีใครช่วยองค์ชาย ข้าจะไปช่วยองค์ชายเอง อย่างมากก็ลักพาตัวออกมาให้ได้ ท่านโง่แล้วนี่ไง คิดได้ยังไงเรื่องแบบนี้ ไป พวกเราไปช่วยองค์ชายกัน ขอบใจท่านมากเลยนะ เออ งั้นเรามาวางแผนกันเถอะ นี่ พวกเจ้าไม่มีสมองกันหรือไงฮะ ถ้าถูกจับได้ถึงกับโดนประหารชีวิตเลยนะ มันเสี่ยงสำหรับพวกเราเกินไป ถ้าท่านกลัวตาย ท่านก็ไม่ต้องไปซิ ว่าไงนะ หยุดทะเลาะกันได้แล้วนะ เรื่องนี้ยังจัดการไม่ได้ ก็มาทะเลาะกันซะก่อน อีเฮ้ย ฮั่น ถ้าเจ้าไปน่ะ ข้าก็จะไปด้วย ข้าจะไปแทนเจ้าเอง เรื่องนี้ใครก็ไปได้ นอกจากเจ้า ทำไมล่ะ เพราะอะไรหรอ เพราะองค์ชายอันติ้งทำแบบนี้ก็เพื่อปกป้องเจ้าน่ะ ถึงได้เซ็นยินยอมหนังสือนั่น ว่าไงนะ หลินฉินเฟิงบอกว่า ถ้ายอมเซ็นจะปล่อยเจ้าไปน่ะ ดังนั้น องค์ชายเลยยอมเซ็น ข้านึกว่าเขาไม่มีสมองซะอีก เป็นเพราะข้านี่เอง ตอนนี้องค์ชายเป็นห่วงเจ้ามากนะ ดังนั้นเจ้าไม่ควรไปเสี่ยงอันตราย ไม่ องค์ชายทำเพื่อข้า ข้าก็จะไม่ยอมเด็ดขาด เฮ้ เฮ้ย ข้าจะไปช่วยองค์ชายออกมาให้ได้